สวัสดีค่ะ สาระวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเรื่องแหนบรถยนต์ค่ะ แต่ถ้าใครคิดภาพไม่ออกขึ้นภาพแหนบค่ะ เอ้ยไม่ใช่แหนบนี้นะคะ แหนบนะคะเป็นสปริงประเภทหนึ่งค่ะ เป็นส่วนประกอบของรถอยู่บริเวณช่วงล่างนะคะ คอยรองรับน้ำหนักจากโครงรถถ่ายลงสู่เพลาล้อ มีหน้าที่ลดการสั่นสะเทือนเวลารถเราเนี่ยเจอพื้นผิวถนนขรุขระนั่นเอง โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ รถกระบะจะมีแหนบติดมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ 1 ตันค่ะ แต่ถ้าหากใครนะคะบรรทุกน้ำหนักเกินตั้งแต่ 2 ตันถึง 2 ตันครึ่งขึ้นไปเนี่ยเราจะแนะนำให้เสริมแหนบข้างละ 5 แผ่นค่ะ แล้วก็เพิ่มโช้ค 1 คู่ แล้วกระทะ 1 คู่แล้วก็ยางค่ะ แต่ถ้าหากใครบรรทุกน้ำหนักมากๆนะคะ ตั้งแต่ 3.5 ตันขึ้นไปเนี่ยทางเราจะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการรองรับน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคันนี้เลย คันนี้นะคะเขาได้เสริมช่วงล่างมาเพื่อรองรับน้ำหนัก 5 ตันแล้วนะคะ โดยการเปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะคะ แล้วก็เสริมแหนบข้างละ 9 แผ่น แล้วก็เพิ่มโช้ค 2 คู่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ใช้รถเชิงพาณิชย์จะรู้น้ำหนักที่ตนเองต้องขนส่งถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าอยากได้แบบไหนโปรโมชั่นอะไรเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกับทีมงานพลอยก่อนได้เลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เพจ Facebook ได้เลยนะคะ รถเชิงพาณิชย์ป้ายแดงโปรแรง Toyota Inthanon หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ทีมงานพลอยพร้อมตอบกลับทุกคนค่ะ